สวัสดีครับช่างเบิร์ดเสือ05ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาทำการครับ เช็คเครื่องนะครับ เห็นไหมครับเครื่องอยู่ข้างหลังผมนะครับ พอดีมี ครับลูกค้าครับ ลูกค้าสั่งมาแล้วครับลูกค้าจากปัตตานีครับผม ก็เป็นพี่นะครับที่รู้จักกันครับ แต่ว่าแกไปทำงานอยู่ปัตตานีนะครับ แกได้เห็นคลิปผมที่ผมลงใน YouTube นะครับ ก็เลยสนใจเครื่องนะครับก็เลย ไลน์มาหาผมครับ พอดีผมก็มีอยู่เครื่องเพิ่งซ่อมเสร็จเมื่อวานนี้ครับเปลี่ยนแหวนไปครับเครื่องนี้ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาทำการ ครับ เช็คเครื่องครับ แล้วก็ บอกวิธีการใช้ให้กับลูกค้านะครับ ครับก็จะส่งคลิป วิดีโอครับคลิปนี้ ไปให้แกดูด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ลองเครื่องเรียบร้อยนะครับติดง่ายนะครับผมก็เลยเดนน้ำมันออกหมดนะครับ เพราะว่าเครื่อง2จังหวะถ้าเราเอาน้ำมันค้างไว้ในระบบนะครับ ใน ถังหรือว่าค้างในกระบูนะครับมันจะมีปัญหาครับทำให้ ครับผ้าปั๊มครับ ถ้าไม่ได้ใช้นานๆนะครับเป็นเดือนครับ ถ้ามีน้ำมันขังอยู่ที่ผ้าปั๊มนะครับอยู่ที่ปั๊มอยู่ที่คาร์บูเรเตอร์ครับคาร์บูเรเตอร์ที่เป็นแบบผ้าปั๊มนะครับ มันก็จะทำให้ ผ้าปั๊มเสียหายนะครับผ้าปั๊มพัง เสียง่ายนะครับ ถ้าเครื่องสองจังหวะแบบนี้นะครับเราเดนน้ำมันออกจากถังให้หมดนะครับหมดแล้วก็ปิดเครื่อง จนเครื่องดับครับเพื่อให้น้ำมันที่ค้างอยู่ในคาบูครับ ในคาบูมันหมดนะครับ ถ้ามีน้ำมันค้างผ้าปั๊มมันจะ เสียง่ายนะครับผม เราก็จะเติมน้ำมันลงเครื่องนะครับสักหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าลองเครื่องให้ลูกค้าดูแล้วเราก็จะเดนน้ำมันออกครับเพราะว่าเราจะต้องส่งครับส่งไปที่ปัตตานีนะครับ จากกาฬสินธุ์นะครับไปปัตตานีนะครับผม โอเคครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับเอาพอได้ลองเครื่อง ครับให้ลูกค้าดูครับผม หลังจากเราเติมน้ำมันแล้วนะครับเราก็แยก ครับแยกลูกยางกดน้ำมันครับใต้คาบูนี่นะครับ ครับแยก จนดูว่าน้ำมันเต็มสายนะครับน้ำมันไหลกลับแล้วนะครับก็โอเคนะครับ ครับ ก็ติดเครื่องนะครับก็เอาโช้คขึ้นนะครับโช้ค ครับโช้คตัวนี้นะครับ โช้คตัวนี้เอาขึ้นนะครับเปิดสวิตช์นะครับ กดสวิตช์ลงนะครับเปิดนะครับ แล้วก็สตาร์ทครับ ครับติดแล้วก็เอาโช้คลงนะครับ ครับโอเคนะครับเนาะพี่อองนะครับพี่อองครับ ครับผมลองเครื่องให้ดูนะครับติดง่ายเลยครับผมครับ ครับโอเคนะครับเราจะต้อง เดินน้ำมันออกนะครับ เพราะการ ขนส่งครับห้ามมีน้ำมันไปนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดแยกหัวกับก้านออกนะครับเพื่อ สะดวกในการขนส่งนะครับ แยกหัวออกจากก้านแล้วก็ แฮนด์ครับแฮนด์ถอดออกแล้วก็ถอดใบมีดออกนะครับ แรกแล้วก็ถอดสายเร่งออกก่อนนะครับ เพราะเราจะต้องถอดแยกครับแยก แฮนด์นะครับแฮนด์ออกจากตัวก้านนะครับเพื่อไม่ให้มันเกะกะครับ เชือกล็อกสายก็ต้องเอาออกนะครับเพราะเราจะแยกแฮนด์ออก โอเคครับ แน่นนะครับแน่นๆครับโอเค แล้วก็ใส่คืนไว้นะครับใส่น็อตไว้แน่นๆนะครับเดี๋ยวจะ น็อตจะหล่นหายระหว่างทาง โอเคครับต่อไปก็เราก็ถอด ตัวเครื่องออกจากก้าน ครับน็อตถอดแล้วก็ใส่คืนมานี่นะครับ ครับขันสักหน่อยครับเผื่อ กันน็อตหลุดนะครับ ช่วงขนส่งนะครับ โอเคครับ เราก็จะมาถอดใบมีดกับตัว ครับตัวนี้ครับตัวบางหญ้านะครับใบบางหญ้า ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ชายใจดีครับ ที่ ครับสั่งซื้อเครื่องผมไปนะครับ เคยอยู่ด้วยกันนะครับเคยทำงานอยู่ด้วยกันนะครับ แต่ปัจจุบันพี่ เขาไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ครับอยู่3ชายแดนจังหวัดภาคใต้นะครับ โอเคครับก็เหลือใบมีดนะครับใบมีด เบอร์19เบอร์19ครับเบอร์19เกี่ยวซ้ายนะครับเกี่ยวซ้ายครับ เกี่ยวซ้ายครับเวลาออก เข้าซ้ายออกขวานะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับหาผ้ามา นั่นหุ้มใบมีดนะครับเพื่อ มือเราไปโดนนะครับใบมีดคมนะครับผมเจียไว้แล้ว โอเคครับ ใช้มือตอก เอานะครับตอกเอา ก็จะออกโอเคเรียบร้อยครับ ครับเกี่ยวซ้ายนะครับมือเข้าซ้าย เบอร์19ครับ ใส่มาให้แน่นๆสักหน่อยนะครับกันน็อตหลุดหาย หมุนตามนะครับหมุนตามเราต้องหาอะไรล็อกนะครับ มันจะมีรูล็อกนะครับเวลาเราจะคลายน็อตหรือว่าขันน็อตนะครับ หารูไว้ครับจะ หาอะไรเสียบครับนะครับไขควงก็ได้ครับ ที่มันเข้ารูได้นะครับ เอาแน่นพอสมควรนะครับ โอเคนะ ครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็เป็นการครับถอด เป็นการถอด เครื่อง ตัดหญ้าครับ ที่จะเตรียม ไปส่งให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ ครับวิธีการ ใช้เครื่องครับเพื่อให้ลูกค้าได้ดูคลิปด้วยนะครับผมก็ จะส่งคลิปนี้ ไปให้ลูกค้าได้ดูด้วยนะครับ ขอขอบคุณลูกค้าครับขอขอบคุณพี่อองครับ พี่สุรัตน์อองสะอาดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ